สวัสดีครับเพื่อนๆผมตุ้ยแมดทอยนะครับวันนี้ผมตุ้ยแมดทอยครับเรามีโดรนนะครับระดับโปรเลยนะ GPS นะครับนี่ LL GPS นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นโดรนนะครับที่ติดกล้องนะครับ ภาพชัดภาพสวยด้วยนะครับเป็นแบต LiPo นะครับตัวนี้นะเป็นแบต LiPo พับขาได้นะครับผมพับขาได้แล้วก็ ความเด็ดของเขานะครับถ้าแบตหมดนะครับเขาก็บินกลับบ้านได้เองนะครับระบบ GPS นะฮะ ถ้าหลงทางก็กลับบ้านได้เองนะครับผมตัวนี้แถมกระเป๋ามาให้ด้วยนะนี่มีกระเป๋าให้ด้วยนะครับถือได้ว่าพกพาง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวหนีบมือถือนะครับหนีบมือถือแล้วก็นี่ใบพัดสำรองนี่เป็นสายชาร์จนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบการบินกันเลยนะครับบินกันเลยหลังจากที่เราเปิดตัวโดรนเชื่อมต่อกันเรียบร้อยเสร็จนะครับจริงๆเราสามารถเอามือถือมาหนีบดูภาพสดๆได้นะแต่ว่าตอนนี้ด้วยความว่าเวลามีจำกัดนะครับผมจะไม่ได้เชื่อมต่อกับมือถือให้ดูนะครับ เวลาเราจะบินเราก็แค่กดปุ่มนี้นะฮะสตาร์ทนี่เห็นไหมครับ แล้วก็เร่งเครื่องขึ้นเลยนะฮะแบบนี้นะฮะ นี่เลย เนี่ย มันก็จะอยู่นิ่งๆอย่างนี้เลยนะฮะด้วยความว่าเขาเป็น GPS นะครับเราไม่ต้องบังคับอะไรนะครับ ปล่อยอย่างเงี้ยเขาก็อยู่อย่างนี้เลย ดีมากๆเนี่ยแบบนี้นะครับ ไม่ได้บังคับอะไรนะ จะบินยังไงก็แล้วแต่เลยไม่ต้องกลัวมันจะ ปลิวหายหรืออะไรเลยนะฮะ สบายๆครับ จะลมแรงหรืออะไรเราก็ไม่ใช่ปัญหาครับเนี่ย ดูรีโมทได้เลยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับเป็นมือใหม่ก็เล่นได้ครับเล่นง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่า ไม่ว่าลมจะมาด้านไหนก็แล้วแต่เขาพยายามจะทรงตัวให้อยู่กับที่นะฮะแบบนี้นะ ดูนะครับ นะครับ เขาก็จะอยู่กับที่เลยนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ โทรสั่งได้เลยนะครับ นี่มีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ที่ชาร์จมีครบชุดเลยนะครับ โทรสั่งได้เลยกับร้านตุ้ยแมดทอยนะครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ นี่ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.mad.com ย้ำนะครับ www.mad.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ พับขาได้สะดวกสบายครับ มี GPS บินก็กลับบ้านได้เองนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด